มาดูแม่ค้า แม่ค้าคนดัง รอแล้วรอเล่า ก็ยังอยู่ที่ร้านเดิมนะครับ ร้านกาแฟสด ชานมชาเย็น ชามะนาว มีทุกอย่าง
โอเลี้ยงยกล้อ
<laughs> หัวเราะอะไรวะเนี่ย
ฮะ ใส่จ้ะ
เปิดเทอมมาไหนเนี่ยนี่ หึ เปิดเทอมมาไหนนี่ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์น้องกัน <laughs> โอ้ เจอกล้องเลยหันหน้านี่เลย
ได้แล้วค่ะ
แม่ค้ากินข้าวยังนี่
สั่งน้องใช่ไหม
โอ้ มีแต่คนกลัวกล้องเลย ไม่รู้เป็นไร
ไม่เห็นหึงไหม พี่ให้แบงค์ร้อย ป้าว่านะ มันน่าจะ
กี่ปันไฟ ติดแอร์เลย ติดแอร์หน่อยอ่ะ <laughs> ถ้าร้อนอ่ะ เอาพัดลม ไอ้พัดลมหมุนอ่ะ
ติดให้ป่ะ
ไม่มีเงิน มีงบประมาณยังมาไม่ถึง รอเงินรายได้ก่อน แต่
อันนี้รถเนี่ยเรา นี่ไอ้ที่ไม่ชงตอนหลังชานม
แก้วเดียว ไปหมดแล้วแต่ถุงกระดาษ
ไม่ มีชาเขียวสอง ชายยืนหนึ่งแค่นั้นแหละไม่ทัน จะถ่ายโอ้ยถ่าย
จะปิดทำไมนะจมูกเนะ
จะรอดแล้ว
ฮะ
จะรอดแล้ว
โอ้ก็ฝึกมาดีรุ่นนี้ไม่มีร้อนหรอก
ฝึกยังไงว่าไม่ให้รอด
อ๋อ ฝึกกายอยู่กลางแดดเนาะ นี่ตัวสาวมาอีกแล้วพวกลูกค้าเหรอนี่ ไปไหนเอ่ย โอ้แม่ค้าเนี่ย ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณอีก10 กว่าแก้ววะ ไอ้คนรอกินไม่ได้กิน
มาให้น้องนะ เอาไปน้อง หรือว่าของป้า ของป้าดีป้ามาก่อน ป้ามาก่อน โอเลี้ยงสยามยกล้อ กินโอเลี้ยงก่อน มันจะไม่แซ่บ โอเลี้ยงหมดแต่ มันจืดเลี้ยงเค็มๆ ลอง
เนยเค็ม
หวานมัน
ๆโอ้หวานมันมีหวานมันด้วยบ่ ไอ้หวานพอมีมันอีก <laughs> หวานมัน
เออหวานมัน ถ่ายวิดีโอแบบเฉยๆนะไม่พูดเลย เงียบๆเลย
หวานมัน
ถ่ายแบบไม่พูดโอ้ยร้อน
ใช่พูดยังไงท้อ ลูกน้องนี่เขาจ้าง
จะมีงาน
สาวเดินหนีหมดเลยวะ ซื้อ กาแฟแก้วหนึ่งแถมไอ้เนี่ยขนมเนี่ยครับ ขนมอะไรนะแซนด์วิช
จะแถมได้ไงแซนด์วิชเขาฝากขาย
<laughs>
พอดีแหละจะ
ถ้า FC ขอเข้ามานี่ก็แซนด์วิชเนี่ยครับ
โอเลี้ยงก็รอแล้วเนาะ ยกล้อสยาม
เดี๋ยวจะซูมแม่ค้าให้ดูครับ
จะมาซื้อแม่ค้าอีก
ขาวบัวเลย
เดี๋ยว
<laughs> เขาใช้ครีมอะไรวะ
ผิวแม่ค้า
ขาวจั๊วเลย
รักจากอันนี้
ถ่ายหลายรอบแล้ว
เอาแล้วอีกคนนึงอ่ะ
อีกคนนึงใช้เกษียณแล้วมั้งเนาะ <laughs> ปลดราชการ นี่ได้คนใหม่มานี่ อันนี้วันละ100ใช่ไหม
200
วันละ200 250
300
300โอ้ขึ้นแล้วนี่ขึ้นเร็วแต่ว่า
ขึ้นรวดเร็วทันใจ
อี200พอแล้ว
แก้วนี่เลย อย่างเดียวบอก เดียว เดียวนะคะ สักครู่นะคะครู่นะคะ
กาแฟนี่หรือเปล่า
นี่ทำอะไรแดงโซดามะนาว
มือเล่นขายของเลยมัน
จ้า
แดดร้อนๆนี่ขายน้ำดีนะพี่น้อง
แม่หนูมีหนูคนเดียวก็ไม่มีใครช่วยทีนี้ ฮะ แฟนมีแล้วค่ะอยู่ทหารจ้า มีแฟนมีลูกแล้วค่ะ
ลูกหนึ่งครับ
ลูกหนึ่งคนจ้า
มีลูกแล้ว
ปู่กับย่าค่ะ เขาก็ได้เอาอีกคนหนึ่งโอ้แกไม่มีเวลาเอาก่อนอายุเยอะแล้ว
เอ๊ะมีการเบิ้ลอีก
30แล้วก็รีบเอาค่ะว่า เราก็เป็น เพิ่งจะ30เองเนาะ
จะรีบไปไหนอยู่อย่างนี้แหละ
ชาดำ
ไอ้ดูแบบพี่ว่าพี่อยู่คนเดียวได้เลย
ชาดำแล้วก็ชานม นี่ ชาดำหอมหอม
ทำไงมันจะหอม
ชาดำ ชานมหอมหอม
หอมทั้งสอง
หอมทั้งสอง
หอมหอมหน่อย
แล้วของพี่อะไรจะได้นี่
เปิดโค้กให้ได้ อย่าเพิ่งพี่แป๊บนึง
ฟาโรหรือเปล่านี่เป็น คุณแม่ค้า
โค้กแก้วหนึ่งเนาะ โค้ก เปิดโค้กให้ป้าเขาก่อนเองระหว่างรอพี่ชงอ่ะเองก็เปิดโค้กเลย
เออผู้ช่วยนี่ก็ได้ <laughs> ผู้ช่วยพยาบาล มีทั้งโค้กมีทั้งขนม เปิดร้านขายของชำเลย
โอ้แม่ค้ายุ่งขนาด ให้
แม่ค้ากำลังร้อน
นี่โค้กจ้ะ แบงค์500
ลูกกี่ขวบแล้วนะ
ลูก2 ขวบ 6 เดือนค่ะ เลี้ยงเอาไปเลยโอ้ มีพ่อด้วยนะอยู่คนเดียวนี้จะทำยังไง ลำบาก ห้องก็ใหญ่อะเนาะ
มันใหญ่มันเก็บยากโชว์ยาก
โอ้ใครว่าสบาย
ยืนนานก็ไม่ได้
ชามะนาวหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวลูกค้าแม่ค้าขายอะไรนี่
ไก่วิเชียร
ไก่วิเชียรเนาะ อยู่ที่ไหน
ตรงนี้
ตรงนี้เนาะ
ไปส่ง
ชิ้นละบาทเหรอ ไม่ว่าเนี่ยต้องกลับไปทำร้านนี่ร้านอีก รอนี่น้ำยังไม่ได้เลยแม่ค้า
บอกแล้วไลฟ์สดก็ไม่ได้หรอกน้ำ
อย่าทำร้ายหนูนะ
อะไรวะ
<laughs>
ไม่เคยอยากนะอยู่นิ่งๆนะ
อย่านะ อยู่เฉยๆเดี๋ยวจะพาไปเชือด อยู่ซื่อๆ อ๋อนี่ยังลืมแม่ค้าอีกคนหนึ่ง แม่ค้านี่มาทำอะไร โอ้ยโรปากกินนู้
ขอบคุณค่ะ ครีมมะนาวน้ำตาล thank you ใส่กี่มาไปเลยนี่ นิ่มชาเขียวเด้อ
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ รอคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ